สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชม ที่ช่อง TOMHUG Studio นะครับ พบกัน เช้าวันอังคารที่สอง มิถุนายนนะครับ ก็วันนี้จะพามาดู ทุ่งนาครับ พามาชมทุ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็จะประมาณ หกโมงเช้านะครับ เรามาดูนะครับ ที่ทุ่งนานะครับก็จะมีการ วางแผนนะครับในการ สร้างแหล่งน้ำนะครับ ก็จะเป็น บ่อน้ำ นะครับตัวนี้ ใช้ในฤดูแล้งนะครับ เพื่อที่จะ สูบน้ำมาลด แปลงหญ้านะครับ แล้วก็ ตรงด้านบนนะครับก็จะเป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ กักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแล้ง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ พันงาช้างนะครับลูกดกมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับช่วงเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์ที่จริงก็จะโผล่พ้นขอบฟ้ามาแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้เมฆมากนะครับ เมฆเนี่ยลอยต่ำมากนะครับ นี่เห็นไหมครับเมฆตรงนี้กำลังเคลื่อนไป อากาศตอนเช้านะครับที่บ้านนอก จะดีมากนะครับ อากาศสดชื่นมาก ใครที่อยู่บ้านนอกแล้วก็ตื่นเช้าๆมานะครับก็จะได้เปรียบคนอื่นๆตรงที่เราได้สูดอากาศที่ บริสุทธิ์ก่อนใครๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น แปลงที่เตรียมไว้ในการปลูกหญ้านะครับ ทุกปีนะครับจะทำนา พ่อกับแม่เนี่ยจะทำนานะครับปีนี้ก็เลยบอกว่า ขอพื้นที่ตรงนี้ไว้ในการปลูกหญ้านะครับ จะปลูกหญ้ามาทั้งหมดเลย นะครับไม่ทำนา นะครับจะใช้พื้นที่ในการทำนาแค่ แค่นิดหน่อยนะครับ นิดเดียว ตรงนี้ จะเป็นพื้นที่ในการทำนาครับ อยากปลูกอะไรปลูกข้าวอะไรก็ปลูกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ข้าวที่ปลูกที่นี่นะครับ จะไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ จะเป็น ข้าว เกษตรอินทรีย์นะครับ เป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ ก็ใช้ ปุ๋ยขี้วัวนะครับปุ๋ยคอก ทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกที่เอามา ลงไว้นะครับ สำหรับสายพันธุ์ข้าวที่ปลูกนะครับ ที่ปลูกเนี้ยจะไม่เหมือนชาวบ้านแถวๆนี้ที่เขาปลูกนะครับ ก็คือ ข้าวที่ปลูกจะเป็นสายพันธุ์ ข้าวกาบ้า นะครับเป็นข้าวกาบ้า สายพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเอามาปลูกที่นี่ นะครับท่านใดที่สนใจก็ลอง ทักเข้ามานะครับ สั่งจองไว้ได้นะครับ เมื่อ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะสามารถ สีข้าวนะครับเป็นข้าวสาร ส่งไปให้ท่านได้นะครับ เป็นข้าวที่มีประโยชน์มากแล้วก็ พื้นที่ที่ปลูกเราไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ นอกจากนั้นก็จะมีข้าว หอมมะลิครับ เป็นข้าวหอมมะลิ ของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรนะครับ แหล่งผลิตก็จะอยู่ที่นี่ ก็เหมือนกันครับข้าวหอมมะลิก็จะเป็นข้าวที่เป็น ข้าว อินทรีย์นะครับปราศจากสารพิษ นะครับพื้นที่ตรงนี้ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้สารพิษมา หลายปีแล้วนะครับ เราทำการเกษตรโดย วิธีธรรมชาติ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้ ข้าวไว้บริโภคนะครับ เป็นข้าวที่มีคุณภาพ ก็ ลองสั่งเข้ามาได้ครับ ข้าวพิเศษก็คือข้าวกาบ้าครับเราผลิตไม่เยอะนะครับสาเหตุที่ บอกไว้นะครับ ผลิตได้ไม่เยอะครับ แต่เป็นข้าวที่มีคุณภาพ นะครับลงมาทางด้านล่างก็จะมี อันนี้เป็นคอกเป็ดครับคอกเป็ด แล้วก็จะมีบ่อนะบ่อน้ำนะครับ ขุดไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ ตรงนี้ที่มัน เป็นดินที่พังลงไปนะครับ ตรงนี้เอาไว้ใช้ให้ วัว สามารถเดินลงไปกินน้ำด้านล่างได้ นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงตรงนี้นะครับจะปลูกหญ้า นะครับ จะทำแปลงปลูกหญ้าอีกนะครับพื้นที่ตรงที่เป็นขอบสระ นะครับทำแปลงปลูกหญ้า ถัดจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นคลองคลองน้ำนะครับ คลองน้ำ แล้วก็จะมีฝายกั้นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเป็นฝายกั้นน้ำขนาดใหญ่เลย นะครับตรงที่เดิมตรงโน้นนะครับจะเป็นสระน้ำเก่า ก็ถมไปถมไปแล้วก็จะทำเป็น พื้นที่ในการปลูกข้าวนะครับ สำหรับที่นานะครับก็จะมีบ่อน้ำมีสองบ่อนะครับ บ่อหนึ่งที่ผมชี้ให้ดูนะครับ อยู่ด้านบนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ่อที่อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเน้นการ เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลา ส่วนบ่อที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเน้นกักเก็บน้ำ อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดนะครับ นะครับบ่อหนึ่งอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับที่เดินลงมา พื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น หกสิบ สี่สิบนะครับหกสิบไว้ปลูกข้าว สี่สิบเอาไว้ปลูกหญ้า แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย แต่ก่อนเนี่ยเขาก็ทำนาแบบ สิบ เก้าสิบนะครับก็คือเก้าสิบปลูกข้าวอีกสิบ เป็นที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ ขอพื้นที่มา อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการ ปลูกหญ้านะครับ ส่วนปีหน้าเนี่ยจะขอเพิ่มอีกนะครับเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือปลูกข้าว ห้าสิบปลูกหญ้าอีกห้าสิบนะครับ พื้นที่ในการปลูกหญ้าก็จะปลูกพืชอื่นๆขึ้นมาด้วยนะครับพื้นที่ในการปลูกข้าวก็จะปลูกพืชอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วย ให้ดูพื้นที่ ทุ่งนานะครับแล้วก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ต้นตะโกนานะครับตะโกนา เอาไว้ เป็นต้นไม้ประดับเนี่ย อันนี้ยังไม่ตายนะครับยังอยู่ แต่ว่าต้นมันก็จะเป็นสีดำๆให้ดูพื้นที่ ท้องนานะครับบรรยากาศนะครับ ท่านจะเห็น ก้อนเมฆนะครับลอยต่ำต่ำค่อยๆเคลื่อนไป นะครับสังเกตเห็นไหมครับ ก้อนเมฆ คิดดูครับว่าอากาศจะเย็นสบายแค่ไหน ขนาดเมฆก็ยังลอยอยู่แค่นี้ครับ ลองดูระดับของเสาส่งโทรศัพท์นะครับ นะครับ เมฆกำลังเคลื่อนไป ลอยไปอย่างช้าๆนะครับ ทำให้แสงแดดวันนี้ ก็ยังส่องออกมาไม่ถึงนะครับ เนื่องจากก้อนเมฆกำลังบดบังอยู่ บรรยากาศช่วงหกโมงเช้านะครับ ที่บ้านนอก บริเวณท้องทุ่งนาครับ คนที่อยู่บ้านนอกก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่า ตื่นเช้ามาก็ได้สูด อากาศที่ บริสุทธิ์นะครับ ที่เย็นสบาย ในช่วงเช้าๆนะครับ ถ้าออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ก็จะทำให้ปอดเนี่ยขยายเพิ่มขึ้นนะครับ สูดอากาศได้มากขึ้น สุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้น อันนี้คือข้อดีครับ เห็นว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ย รัศมี ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยนะครับ ไม่มีบ้านคนนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา นะครับ แต่ว่าตรงด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ครับ ไกลออกไปโน่นนะครับ ก็จะเป็น ถึงจะเป็นหมู่บ้านนะครับ รอบๆรัศมีหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับ รวมถึง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้วย นะครับ เป็นห้วยอยู่ สำหรับตรงนี้นะครับ ที่เป็นเสาสามเสา นะครับ มีใคร มองออกไหมครับว่าเป็นอะไร เสาตรงนี้นะครับ สามเสานี้ ดูออกไหมว่าเป็นอะไร ใครที่ดูออกนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ถ้าตอบถูก เดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ นี่ เอาไว้ทำอะไรนะครับ มันคืออะไรแล้วเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่านะครับ อันนี้พ่อทำไว้นะครับ ใครรู้ว่าไอ้เสาสามเสาตัวนี้ คืออะไรเอาไว้ทำอะไร ลองคอมเมนต์มานะครับ ตอบคอมเมนต์มา ใครตอบถูกจะมีของที่ระลึกนะครับ จากทาง ช่องมอบให้นะครับ สำหรับท่านใดที่รับชมอยู่นะครับฝากกด Subscribe กด กระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนกรณี มีคลิปอื่นๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้การติดตามรับชมนะครับ ทิ้งท้ายไว้ที่บรรยากาศ ก้อนเมฆกำลังเคลื่อนตัวช้าๆนะครับ ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้สดชื่นตอนเช้าๆครับ